ป้าเมื่อยแฮงว่าเมื่อยบ่ป้าตอนนี้น่ะ
โดย
เมื่อยหั้นแหละ
หมอบีบคั้นให้อยู่
เมื่อยจนหูดับ จนหูดับ
ยาบีบบางกะนึงนี่บีบ
อันนี้ก็หยอจนฮักเบิด
ยามันนี่ยาวนี่ปากแก้วได้บ่อืม
นี่จะมากำให้ค่อยนี่อ่ะมือกี้นี่ลายๆไปใช้เบิดเลย
จม
อืม
กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้ออ่ากับบ่าวภามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวภามีก็เร่งด่วนมาเลยพี่น้องเอ้ยอ่าเห็นนำคลิปบ่าวเท่เนาะพี่น้องเนาะลุงน้อยโทรหาว่าอันแม่ป้า อาการบ่ค่อยดีปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะเจ็บท้องแบบกระทันหันพี่น้องเนาะบ่าวภามีก็เร่งมาเลยพี่น้องเอ้ยมาถามไถ่เบิ่งอาการแล้วก่อนว่าเป็นจังใดเนาะ เพราะว่าลุงน้อยโทรหาพี่น้องเอ้ยว่าแม่ป้าบ่สบายแฮงเพิ่นว่าเนาะจะพอบ่เห็นเพิ่นไปให้ไปสวนเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ้าโธ่สบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้แม่ยังคือว่า นวดคั้นวีกันอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นจังไดแม่ป้า
จังไดเจ็บท้องนี่แหละจน
อืมเจ็บท้องแบบใดอะนะฮะ
เจ็บท้องลงหั้นแหละ
เออ คือว่า
เที่ยวไปถ่ายตั้งแต่บ่ายสองโมง
เออ เป็นจั่งใดหะลุง
เจ็บท้องเพิ่นกินนั่นแกงมะผักใช่ยังเฮ้ย
ใส่กระดูกหมู
ชั่วโมง
กินแกงมักผักใส่กระดูก
อืม
ดู
เออ เป็น เป็นแต่มื้อใดหะลุง
มื้อมื้อชื่อมื้อคืนนี่
คืนนี้นะ
เมื่อคืนนี้
วะ อืม
โอ้
บ่ายสองโมง
บ่ายสองโมงเมื่อคืนนี้
โดย
โดย
เป็นจั่งใดป้า อั่น แบบเว้าขออนุญาตนำแบบถ่ายนี่บ่
ถ่ายนี่แหละ เที่ยวถ่าย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ให้น้อยๆอือ
ตอนนี้หากินหยังแหน่แล้วลุงน้อยตอนนี้ฮะ
กินยายาที่แต่ทันได้ยาเม็ดเขียวๆน้อยๆสามเม็ดแล้วก็บ่ตุก้
โอ
อ่า
แล้วก็กินน้ำแดงหัน
น้ำแดงก็มี
กินน้ำแดงเฮลูเฮบูบอยน่ะบ่
โดย
โดย
นะ
เออสร้างว่าแท้เนาะ
โดย
ลุงน้อยโทรหาว่าแม่ป้าเมื่อยแฮงว่าเมื่อยบ่ป้าตอนนี้น่ะ
โดย
เมื่อยหั้นแหละ
หมอบีบคั้นให้อยู่
เมื่อยจนหูดับ จนหูดับ
ยาบีบบางกะนึงนี่บีบหมดแล้ว
โอ้
หมอแนวดมก็
ลงเลยพี่น้องเอ้ยแม่ป้าก็ได้ จั่งใดอั่นโทรหาน้องม่อมมาแต่เรือนแล้วบ่น้องม่อมหาลุงน้อย
เลิกแล้วโทรก็บ่ได้รับใช้ยาเป็นข้าวทักคนหยาเนี่ย
อืม ไปหาหมอบ่หรือว่าจั่งใดลุงน้อย
จักทำอะไรจัก
อ่ะไปหาแหละบ่ได้ได้เมื่อย
ไปหาบ่
ไปหาได้หูดับอยู่นี่
อ่าเมื่อย
หูดับ
หูก็ดับ
เออ
หูดับแต่เง่เง่เง่
เฮ็ดแต่นั้นอันนี้เพิ่นมาเฮ็ดมีแต่ลุงน้อยต้มข้าวต้มแกงเฮ็ดอันนี้อันนี้ให้เพิ่นกิน
เออเออ
บ่ได้เฮ็ดได้เช้านี่
เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เมื่อย
บัดนี้นั่น
เฮ็ดบ่ได้
อันลุงน้อยมีมีเงินเท่าใดตอนนี้ฮะ
เพิ่นจะกินหมด
บ่มีเลย
โดยไปชวนไปหยาชื่อนั้นชื่อนี้
อื ม
ชื่อยมชื่อยาให้เพิ่นหั้นแหละ
โดย ฮัลโหลนาง อยู่ไส
อยู่เรือน
แม่เจ้าเมื่อย
แล้วเจ็บท้อง
เลาเจ็บท้องได้นาง ได้ยินบ่
ได้ยิน
เลาเจ็บท้องได
เจ็บท้องแอวเฮ็ดได้บ่มีรถไฟ
เจ้าหากะมาแต่เฮียนบ่นางอ้ายถ่ายคลิปอยู่เด้อสบายดีเพิ่นน่ะนาง
โดยสบายดี
อืมหากะมาแต่เฮียนบ่ล่ะ
โดย
เป็นจั่งใดอัน ตีนรถรั่วซอดบ่หรือว่าจั่งใด
ตีนรถทางในน่ะมันมันแตก
อืมเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิไปหาหมออยู่ไสนี่หะโอเคเด้อซะล่ะเด้อ
โดย
โดยโดยเออ เดี๋ยวจักหน่อยเนาะจั่งอันน่ะเฮ็ดจั่งใดซะลุงน้อย ไปหาหมอให้เพิ่นให้เพิ่นมาเข้าสะโลมบ่หรือว่าจั่งใดป้า
ให้เพิ่นมาเข้าสโลม
ไม่ใช่อยู่เรือนก็
อืม
หาเพิ่นมาใช้
มันมันบ่ผิดบ่เราเมื่อยแล้วใส่น้ำเกลือบ่ผิดบ่
ถามเพิ่นเองพู้นแหละ
เราก็บ่รู้เดะหั้นเนาะ
บ่
คันไปหาหมอเดะซะเจ้าสินั่งรถจักรไปได้บ่หั้นนะ
จักแหล้ว
ตอนนี้หั้นเมื่อยบ่หรือว่าวินหัวป้า
ข้อยเมื่อยกับหูดับ
เมื่อยกับหูดับ
อือ
อืม เจ้ากินแล้วบ่ข้าวแต่เช้ามานี่
กินแหละ
เออ
เขาก็มะม่วงบ่เทศชื่อมาให้
กินข้าวมะม่วงกับบ่เทชื่อมาให้
กินหยังก็ผิดกิน
คนแฮ่งอันนั้นซ้ำเนาะแฮ่งจ่อยพี่น้องเอ้ยสมพอบ่เห็นลุงน้อยไปที่แต่เช้าพู้
พอแล้ว เจ็บท้องแต่บ่ายสอง
บ่ได้ไปฆ่าเพิ่น
อื
โมง
นี่แหละ
ม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
โดยโดยโอ้ยจั่งใดเนาะบัดนี้บ่าวพามีกะพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนเด้อ อันเพิ่นว่าสิไปหาหมอเนาะลุงน้อยเนาะ อันเงินที่ว่าเหลือซื้อตะนางมื้อนั้นลุงน้อยเอ้ยอ่า
โดย
แม่เงินแม่อันเพิ่นผู้เราเว้าหั้นแหละแม่เพิ่นผู้อยู่ฝั่งไทยหั้นแหละ
โดย
ที่แรกว่าเราว่าสิซื้อข้าวซื้อน้ำให้เจ้า แต่ว่า อ่า มันยังเหลือลุงน้อยเอ้ยเนาะแต่เราก็สิมอบให้เจ้า หรือว่าให้เราโทรให้อันเพิ่นมาใส่สะโลมให้บ่ป้า
แล้วแต่เจ้า โทรก็โทร
อันสิบ่เป็นหยังบ่ลุงน้อยเพราะว่าเราก็บ่เคยหั้นนะคันว่าเมื่อย
จักแล้วอีเพิ่นถามเพิ่นเองนี่นะเพิ่นใช้
บ่แล้วบ่ถามเพิ่นแหล้วถามเจ้าแหล้วเจ้าผู้เป็นผัวเนาะ
หรือว่า เออ
อืม
หรือว่าให้ใช้อันถ้าว่ามาใช้บ่หรือว่าบ่แก้วมาใช้เออ
อันเพราะว่าป้าใกล้เรือนละเราเลาก็เป็นหมอหั้นน่ะ
อืม
อืม
คันเมื่อยแล้วเพิ่นสิใส่ให้ได้บ่เบิ่งเราถามเลาก่อนเด้อ
อืม
เมื่อยแรงบ่
เมื่อยแรงแล้วจนหูดับ
อื
จนลุกบ่ได้
ม ไปหาหมอแล้วเราสิขี่แบบใดซะไปน่ะลุงน้อย
โอ๊ยไปบ่ได้แล้ว ไปผู้ดีนี่บ่เคยไปมันมีแต่ใส่อยู่เรือนได้แต่ละเทื่อก็เป็นเรื่องหนึ่งมากับปลาเฮือนปลาชานยันเขาเอาเป็ดเอาไก่เด้ออ้อ
อืม จั่งใดบัดนี้เนาะ รับเบิ่งดูหาไผโทรมาหะ
ไปเอา
เออ เดี๋ยวเราโทรหาน่ะก่อนเด้อ
โดย
เพราะว่าอันนี้ถามแม่ป้าก่อนหรือว่าสิไปหาหมอบ่หรือว่าจั่งใด
อืมไป
จักนะเพิ่นนี่
ฮัลโหลป้า
ยังนำ
อัน อยากว่าอยากให้มาใส่สะโลมให้อันเมียลุงน้อยนี่นะแม่ป้านี่เลาเลาเมื่อยแรงใช้ได้บ่ป้า
ชื่อมาแล้วบ่ชะโลมน่ะ
ยังบ่ได้ซื้อแหละว่าสิให้ป้าซื้อมาแล้วสิเอาเงินให้
โอ้
เมื่อยหูดับเด้ป้าใช้ได้อยู่บ่
เอาคือบ่อันให้อัน คือบ่ให้เราไปคลินิกค่ะ
อันตอนนี้นำเราน่ะมีเงินสามพันหากเลาเลาเจ็บท้องนะป้าแล้วเลาเมื่อยเดะ
เออ เป็นน้ำเจ็บท้องค่ะบ่
แม่นบ่ป้า
เป็นน้ำเจ็บท้องนะ
เออแม่นเลาเจ็บท้องแบบเลาถ่ายอะนะป้า
อืมอืมอืมยาอันนั้นก็ยาตัวอัน
ถ่ายลายนะ
เป็นช่องน่ะก็บ่ได้แช่ให้กินบ่
บ่มี
บ่มี
แม่น จักโมง
เออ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 
ป้าซื้อมาเด้อป้าเด้อเจ้ารู้บ่ว่าเจ้าเป็นแพทย์เราถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้
เออ อยู่ในไสอยู่ในอัน
อันนี่นี่แหละบนเรือนเขาบ่พัดนี่ป้า
เงินเก่าพี่บอก
แม่นแม่นเข้ามาอยู่บ่อนใกล้เรือนแม่เฒ่ากำนี่เด้
เออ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 
ป้าเลิกเวียกแล้วบ่
กำลังสแกนลายมือกำลังสิย่างออก
อ๋อ โดยโดยป้าอันเจ้าซื้อมาเลยเด้ออันที่ว่าอันอิหยังเกาะที่ว่าอันส่งเอาหั้นนะป้า
อืมอืมสรุปแล้วสรุปแล้วมันเป็นย้อนอันอันน่ะเจ็บท้องเนาะ
เลาเจ็บท้องเนาะป้าเนาะ
เจ็บท้องแล้วก็
เขา เขาถ่ายจักเทื่อแล้ว
โอ้ย
แต่คืนนี้พู้
หลายเทื่อได้แต่บ่ายสองโมงพู้น
พู้แต่บ่ายสองโมง
วันก็หนึ่งก็ถ่ายช่องเทือบอกพงว่า
เขาถ่ายดูบ่
แม่น
ถ่ายดูหั้นแหละ
ถ่ายดูถ่ายเป็นน้ำบ่
อืม
ถ่ายเป็นน้ำเลยสัตว์เจียกเลย
เออ
เออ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 
เฮาสแกนกันนี่
โดยโดย
อืมอืม
โดยโดยป้า
สิออกไปซื้ออืมอืมอืม
เราท่าเจ้าอยู่เด้อ
เออเออ
โดยโดยขอบใจ ท่านหมอเพิ่นก็แม่ป้าหั้นแหละที่ว่าไปนำแหละป้าแก้ว
เออ แล้วก็เป็นหมอพร้อมเนาะ
เป็นหมอเพิ่นก็ได้ก็พออันนั้นได้อยู่หั้นนะ เพิ่นก็เป็นแพทย์
ก็ได้อย่างแรกเพิ่นเป็นหมอ
เป็นแพทย์สมัยแต่กี้ เพิ่นเป็นแพทย์เวียด เพิ่นเป็นคนเวียดป้าเรานะ
อ๋อ
อืม ท่าเพิ่นมาก่อนลุงเอ๋ย
โดย
เพราะว่าอันนี้น่ะแบบบ่ได้เมื่อยแบบอันนั้นเนาะ เพราะว่าเราเมื่อยเจ็บท้อง
เมื่อเจ็บท้อง
คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ
บ่
อืม
เมื่อเจ็บท้องในเช้านี่จนว่าลุกบ่ได้
อันคือแต่กี้ก็พยาธิก็ไคแหน่เนาะป้าเนาะ คันว่าบ่เจ็บท้องแม่นบ่
อืมประหยัดก็ไคแน่แล้ว
กินผักนี่ก็ปลูกก็กินบ่ได้กินบ่ได้ก็ออกทางมาแล้วจะค่อยกินผู้เดียวผัก
โดย อ๋อ โดย
อื้อนะพักอาทิตย์
แหละเนาะพี่น้องเอ้ย อันคือเฮาก็มีเงินสามพันบาทเด้อลุงน้อยเด้อ มีเงินสามพันบาท
โดย
เงินเงินจำนวนนี้เนาะเป็นเงินของอ่าแม่ใจดีผู้เพิ่นซื้อตะนางให้เจ้าเด้อ
โดย
และแม่อ่าและเหลือเหลือจากซื้อตะนาง แม่ฝากมาหมื่นบาทเนาะลุงน้อยเนาะ
โดย
และเหลือสามพันบาทที่แรกเฮาว่าสิซื้อข้าวมาให้เจ้าเพราะว่าเจ้าบ่มีข้าวแต่ว่าบัดนี้อ่าเจ็บเป็นมาแบบนี้ลุงน้อยก็บ่มีเงินและเฮาสิมอบเงินจำนวนนี้
อา โดย
ให้ลุงน้อยอาจ่ายค่าสโลม
โดย
หรือว่าน้ำเกลือเด้อป้าเด้อ
โดย
โดย
แล้วก็ซื้อหืดซื้อยาเนาะ
โดย
โดย
โดยอะแม่ป้าหับไปก่อนก็ได้เนาะบ่ได้ซื้อ โดยเฮาก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นป้าเอ้ย
นบเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
เอาไว้ก็ได้ลุอ่าลุง เพราะว่าจักหน่อยแม่ป้าเรามาอานะให้ก็จึงให้เพิ่
ฮะ
สาธุเออ
นหั้นนะ
เออนะ
บ่ได้อันนั้นเนาะ
เดี๋ยวจักหน่อยก่อนก็ได้
ขอบใจ
โดยเดี๋ยวถ้าแม่ป้าเพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เท่าเท่าไรฮัลโหลอะไรฮัลโหล
โดยว่าจั่งใดลุงน้อย
มีแนวจะเว้านำน้อยๆก็
อืมว่าจั่งใดหาลุง
เหลืออันขายมขยาก็จะไปซื้อข้าวมากินอีก
โอ้อยากซื้อข้าว
แม่น
โอ้ข้าวบ่เป็นหยังเด้อป้าเด้อ
เออ
โดย
อันเงินจำนวนนี้บ่แม่นว่าสิให้ลุงน้อยซื้อข้าวหั้นนะเพราะว่า
มาเออใส่ยาเนาะ
โดย
อันถ้าว่าเหลือป้าเอ้ยเราต้องสุขภาพเราต้องมา
โดย
แม่นเออ
ก่อนเด้อ
โดย
โทษๆๆเออ
โดย สมมุติว่าข้าวเนาะถ้าว่าเหลือเราจั่งซื้อป้าเอ้ย
โดย
อืม
ถ้าว่าอันเราก็ต้องเอาสุขภาพเราก่อน
โดย
โดยเพราะว่าแม่ป้าก็คือสิเมื่อยแรงพี่น้องเอ้ย
เมื่อยแล้วจน
โดย เมื่อยแล้วฉัน
ได้
โดย
ยกอยู่
ขึ้นว่าคันได้จึงคือเรียกได้
เออ อันนี้
อืม
ถ้าเพิ่นคงเผาเมื่อยดีเพิ่นอยู่บางเทกนอนเผาในข้างนั่นแหละ
โดย
มื้อเว้นน่ะก็บ่แท้แล้วนอนเผาอยู่น่ะนอน
โอ
ชื่อมะม่วงมาให้
้
ชั่วโมงช้ำน้อยเพิ่นมา
นอนเผาเขาก็นั่งอยู่นี่
มะม่วงเจ้าว่าแฮ่งพิษบ่จักเนาะ
หมู่วานน่ะ
อื
บ่คันมันเป็น
ข้าว
มโดย
สุกแล้วบ่บ่ผิด
โดย
หมูนี่เขาชื่อมาแต่บัดธาตุได้มากันน้ำดำปีเพิ่นล้างมาแก้
อืมหมูหั้นบ่ได้บ่ได้ หมูแฮ่งแฮ่งแฮ่ง
บ่กินจักเฮ็ดจั่งใดเนาะ
มันมันบ่ได้เดะเราเป็นกระเพาะน่ะป้าเอ้ยกินหยังก็บ่ได้พิษ
อืม
มีแต่ว่าจำนวนสามพันลุงน้อยเอ้ยก็บ่แม่นว่าสิให้เจ้าจงซื้อข้าวเด้อ
โดยแม่นแล้วชื่อขยมขยานี่แหละ
อันนี้ ถ้าถ้าว่าเหลือก่อนจั่งซื้อ
โดย
โดย
เพราะว่าสุขภาพเราต้องมาก่อน
โดย
แม่นแล้วเออเรือทะเลขยาเนาะ
โดย แม่นแม่นและถ้าว่าข้าวถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาเราก็จั่งสิซื้อให้เจ้า
อืม โดยสาธุ
อันนี้น่ะเอาเอาเป็นค่ายาก่อน
แม่นแล้ว
โดย เดี๋ยวเนาะจักหน่อยแม่ป้าเพิ่นมาแล้วจั่งให้เพิ่นอันน่ะให้
อืม
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้แม่ป้าก็มาแล้วเราก็หาก็มาแต่เฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ยผู้ที่แสดงเพลงบ่าวภามีเนาะ
เออสบายดี เรียกมาคือเท่านั้นแหละ
ผู้ที่แสดงเพลงบ่าวภามีอันบ่าวภามีภามีวอนแฟนพี่น้องเพิ่นแสดงเป็นผู้ซื้อทานเนาะแม่ป้าข้างเฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่เวียกแล้วเพิ่นบ่าวภามีหาเพิ่นมาเบิ่งป้าเป็นจั่งใดเนาะถ้าแม่ป้ามาก่อนโอ้ยพี่น้องเอ้ยแฮงจ่อย
แต่บ่เฮิงบัด
เธอขึ้นมาแม่ป้า
นอนนอนนอน
คือนั่งกินยากได้เฮือนข่อยนะ
เออพู้
สองถงบัตรอันบัตรเบิดแล้วเจ้าต่อเองเด้อเพื่อมันเด็กมันดื่นได้ข่อยมาต่อบ่ได้ได้มีแต่ข่อยบ่บอก
เป็นอยู่บ่
ใส่
วิธี
ป้า
ถุงเดียวบ่
เจ้า
สบายดีก่อนป้า
ได้บ่
เออสบายดีก่อน
เอ้ย โดย
เออหาก็มาแต่เวียกท่านได้ฮอดเฮือนซ้ำนี่
พอดีหลานโทรก่อน
อืม
อืม
อันนั้นก็สิว่าสองทงน่ะตัวหนึ่งน่ะแก้เมื่อยตัวหนึ่งน่ะให้ดีเจ็บท้อง
อืมนี่แหละมันมาชบใส่เนาะ
เออ เออ มันหมดแล้วชบสะโลด
เออฮู้ฮู้
ได้อยู่บ่
เออ
เป็นอยู่บ่
เขาชบใจฮู้เรื่องน้อยเคยถอดเคยชบให้ป้าอยู่
เออ นั่นแล้วนั่นแล้วเออ
ป้าอันหม้อเมื่อแล้วก็
เปลี่ยนธง
ชบให้เพิ่นถอดให้เพิ่นอื้อเป็นให้แล้ว
อืม
บ่ให้เร่งแรงเด้อ
บ่ก็บ่ให้สิเร่งก็เร่งแต่เพิ่นเร่งพุ่นแหล้วค่อยเพิ่นเร่งแห้งก็ช็อตตาย
บ่ให้เร่งแห้งได้
อันจะถามเพิ่นแล้วบ่ป้าว่าแบบนี้ใช้ได้บ่
แล้วคน
อืมตามเบิดแล้ว
อ๋อ
เพิ่นนั่นแหละวางค่ะ
โดย
ยากินตัวนี้เบิ่งก็เด้อเศร้าสองแรงสองตัวนี้
โอ้ คือเพลงแท้นี่เนาะ
เออ อันนี้เศร้าเม็ดแรงเม็ดอันนี้
ได้41ตะกี้
สามสิบ
30 มื้อ
อ๋อ
สามสิบ
นี้แหล้ว
สามสิบเช้าเก้าเลย
น้ำหนัก29 โล
กินสามเม็ดเด้อ
โดย
ตัวนี้กินสามเม็ดบาทเดียว
โดย เบิ่งจื้ออยู่บ่ลุง
วางอื้อวางให้เพิ่นกินนะตอนแรกกินตัวนี้ก่อนบอก
บ่ บ่เจอ
เอ้า
เออเออ
เขียนเลยติอยู่นะ
เออ
ลุงน้อยจดเบิ่งดูหาลุงน้อย
อันนี้บอกอยู่นั่นลุงน้อย
นี่มันมีแล้วนี่เศร้า
นี่มีอะไรอยู่ในนี่ลุงน้อยฮู้อยู่เออ
เออตัวนี้เศร้าสองแรงสองนี่
อันนี้บอกอยู่ตามนั่นแหละบ่จดก็ได้อยู่อยู่
เออ
โดย
อยู่นะแล้วก็
โดย
แต่ตัวนี้เราใช้น้ำกินตัวนี้
โดย
อืม
อืม คันเมื่อยก็นอนก็ได้ป้า
อืม นอนโลด
คือสิเมื่อยแรงแท้
มีลูกว่าคอยเบิ่งให้ก็ได้กินฮะ
เออ
อืม
แต่คืนนี้แต่วานนี้พู้นอันนี้น่ะ
โอ
บ่ายสอง
ว่ามันก็บ่แม่น
้
โมง
แต่คืนนะ
ซองก็ส่ำวานนี้แหล้วเนาะป้า
อืมมันคือมีกอง
รวมเบิดนี่เป็นเท่าใดป้า
เป็นอันสองแสนกับห้าพันกีบ
สองแสนกับห้าพัน
ห้าพันนั่น ป้าไปซื้ออันนี้ต่างหากเด้
โอ้
อันในห้านลาวหันสองแสนพอดีป้าย่างไปซื้อเข็มปีกในห้านลาวเพิ่นบ่มี
มีสะโลมสองถุง โดย
คู่มือนี่เขาใช้อันนี้ได้ข้อยว่าเออก็ยาได้ข่อยแพทย์สมัยตะกี้ข่อยเคยใช้แต่เข็มปีกข่อยก็ถนัดแต่เข็มปีก
แม่นแม่น
อันย่าเบดูไปอองเจ้าก็มีบ่
อิหยังไปดูไปเอา
นะเราซื้ออยู่ห้างแต่อันเดียว
บ่เขาเจ็บอันนี้นะเขาเจ็บปีแขก
เจ็บแข้งเจ็บขานั่นโอ้
โอ้
เจ็บตีน
เจ็บปีแข็งประเภทเจ็บเจ็บนะบ่
แม่นแล้ว
อืม
เจ็บเขียนมุ่นตีน
อืม
ใส่เบื้องนี้ใส่เบื้องนี้นะ
ได้ห้อยมาห้อยก็ได้
โดย
ห้อยนี่ก็ได้อะตอกตะปูห้อยอยู่แล้วก็ปิ้นนอนไปทางนั้นเป็นอะไรอะอะเป็นได้
อืม
เป็นกระเพาะทีแรกฮะ
อืม
อืม
กระเพาะแล้วบัดนี้ กินอ่อมป้าเอ้ยกินแกง
อืม
ลูกหมูใช้มักผัก
เออบัดนี้ก็เจ็บท้องแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ได้ใช้นั่นดอก
อืม มันเจ็บ
บอกอยู่ป้าเอ้ยว่าคะลำแท้ใดว่ากระเพาะคันบ่คะลำจะบ่เซาไดหั้นว่า
ก็บ่ได้ใส่เขาบอกเกลือดอก
อืม
แม่เฒ่าเราแต่ปีกายนี้บ่ได้กินหยังนะได้เบิ่งป้านี่เฮ็ดแหน่ลุงเอ้ยเบิดคืนแล้วมื้อนี้นะ
แต่แกงละละ
เออ
เผากันเด้อ
มื้ออื่นเช้าพุ่นแล้ว
เออ จักหน่อยให้ไปเอาน้องมอม
บ่ได้เปิดแห้งได้ เออเอาน้อง
บ่บ่เร่งเด้อลุงน้อยเด้อ
โอ้ยลูกคนแป้งแล้วก็แล้วเลยเลยเลยต้อง
อันเจ้าก็เบิ่งว่าอันมันอันน่ะบ่หั้นนะ
ได้ได้ห้อยปูนี่นี่ก็ได้ตะปูตัวนี้ก็ได้
บ่ได้มีแรงแหน่
อืม
เอาหาเสือกพางเนี่ยลังเทื่อมันต่ำโพดแล้วพอได้ยับขึ้นเทิงนี่
นี่เด้นี่นี่นี่ก็ได้
จ้ะ
นี่
เออเนาะ
เออ
คอยเห็ดตอกห้อยสโลมเพิ่นนั่นแหละอันนี้ก็
เออ
ใส่ช่องเถื่อแล้วนี่
เออแสดงว่าใช่แล้วเนาะ
แม่นลูกชายเพิ่นมาใส่ให้
อืม อืมอืม
อืมตำชุงก็มีคอยตอกไว้เลยเมื่อยแล้วก็โอ้ยมาอยู่
ใช่
อืม
แต่เช้าเฮ็ดอันนั้นซักเครื่องให้เพิ่นแน่
เออ
เอามา
กินกินตัวเม็ดสีเหลืองนั่นก่อน
เออถึงเหนื่อยเลยเออเดี๋ยวนี้
แต่ตัวนี้นะเจ้าไปหากระตุกมาแส่แล้วกินโลดนี่
แซ่กินน้ำหลายๆป้าเอ้ย
อืม กินลายๆได้
บ่ได้เว้าหน้ามากิน
น้ำก็บ่แม่น
แต่แต่แต่เช้ามานี่ในจักเทื่อละถ่ายนะ
เดี๋ยวไว้เถื่อ
หลายเทื่อเลยบัดคนบัดสุขภาพบ่เพียงพอแหน่อิหยังคะป้าโอ้เพิ่นคือเฮ็ดมาแบบนี้เนาะ
อืม อ่าสำเร็จรูปเลยได้
เออ
ไปแช่เอากระติกแช่น้ำก่อนเด้อ
ตีนรถก็ได้เจ้าตัดชิ้นน้อยๆนี่
เออเอายางติดรถให้แหน่ลุงน้อย
โอ้ย
มีเส้นอยู่บ่แขนก็ได้
อืม
อืม
เขียวเฮ็ดไว้ว่าอีจักหน่อยมันมืดบ่เห็นหงยังวะ
บ่เห็นอยู่ไฟ
ป้ายัง
เออ
ป้าขี่รถจักรไปบ่มื้อนี้ฮะ
เออ
นี่แหละ
ลุงเด้ซะ
นี่ก็หัดก็ได้ดอก
เออ เอาแนวยืดไผสิไปเอาแนวอันนั้น
อ้าวมันบ่มีเลยอย่างติดลบ
ลุงนั่น มาส่งฮอดเฮือนเลยสิให้เราออกสวน
โอ้
ยางใส่รถใส่ในหั้นเด้บ่ได้บ่
บ่มีแต่ย่างบ่วงนี่ได้เด้เอาบ่
ประเภทยางหั่นนะคันไปซั่นก็เจ้ามากำให้ข้อยสูงโพด
เอาบ่ตัวนั้นเลยเอาบ่นี่เอาผ่ามา
นี่ๆเอาผ้าแพรน่ะ อืมอันนี้ก็หยอจนหักเบิด
ยามันเนี่ยยางนี่ปากแก้วได้บ่อืม
บ่กำเอาบ่ได้ดอกยางน่ะบางเทื่อมันถึกแล้วเฮาก็ถอดแฟตโลดหั่นเด้
อืม
อันนั้นมันถอดบ่ได้นี่ นี่เจ้ามากำให้ข้อยนี่เอามือกี้นี่ลายๆไปใช้เบิดเลย
จม
อืม
เห็นบ่ปะ
อืมอืม
ว่าแล้วเนาะจ้อยบ่เห็นเส้น
นี่ อืม
อะ
แต่เก่าข่อยแทงเนี่ยบ่พลาด
เดี๋ยวหยุดคลิป เดี๋ยวหยุดคลิปไปก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าผิดกฎเนาะเดี๋ยวให้แล้วก่อน
อืมเด้อนี่
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าแล้วแล้วบัดนี้
เอาตัวนี้แล้วก็ ถอดปั๊บเอาตัวนี้ใส่แล้วก็จิกตัวนี้ติด
ติด
อืม
ติดสำลีให้เราเด้อ
แม่น
อืม
ติดถึงทับเลยเนาะ
เอานี่บัดนี้อัน สมมติว่าหลังจากมันเบิดตัวนี้เนาะนี่มาซบใส่นี่แทงแทงใส่ตัวนี้แหละแต่แทงแล้วเจ้าก็แทงเข็มอากาศน้ำเด้อคันบ่มีเข็มอากาศมัน
โดยโดย โดย อ๋อ
บ่ออก
มันบ่หยาดได้
โอ
อ๋อ้แม่น
เออ เห็นบ่อยู่ห้องหมอน่ะโวบเข้า
ก็นั่นแหละบางคนก็
อืมแล้วบ่จักว่ามันหมดเท่าไรยังเท่าไรเขาบ่ใช้เข็มอากาศ
บ่มีเข็มอากาศ
เขาบ่ใส่
โอ้
อืม
จนว่าโกกค่ะ
อืมจะว่าโอ้ยเพศคู่มือนี่ไปเบิ่งเขาแล้วยามตาต่าง อืม
อันบ้านเราน่ะมีแบบนี้เดะเราเห็นอัน อันพ่ออยู่อเมริกาพู้นน่ะคือถ้าว่าอยู่อยู่พู้นนั่นบ่มีเดะใส่สโลมซี้น่ะป้าเอ้ย
อืม
นอกจากว่าเราไปอันโรงหมอโรงพยาบาลเลยเดะ
อืม
โอ้บ่คือกันเนาะ
แม่นนอกจากว่าไปนอนโรงหมอหรือว่าไปโรงหมอเลย
อืม
ก็คือบ้านเราบ่มีเดะแบบเป็นแบบซี้น่ะ
แต่มันเป็นเด็กหน่อยเพิ่นบ่อยากไปนี่แล้ว
อืมแม่นแม่น
ไปแหย่กันอึดอัดกันอยู่ในห้องหมอน่ะ
มันเพิ่นเบิดเงินหลายป้าเอ้ยเราเพิ่นบ่มีหลาย
นั่นแล้วเอาเอาเมียนมันติดนี่
ไปผดแย่กัน
อืม
โดยอันเท่าใดก็ป้า อันเท่าใดก็ซื้ออันนี้นะ
สองแสนกับห้าพัน
250,000บัดนี้นี่ป้าได้จะเอาเท่าใดที่ว่ามาใส่นะเพิ่นนี่
ห้าพันนั่น หูยเอาเท่าใดก็เท่าแหละผู้นี่สิไปใช้ใบใหญ่แท้บ่ได้มีเงินทอนใด
มันบ่มี
อืม ไปแลกอยู่ไสเราก็บ่มีบัดนี้
เป็นหันชะโน
โดยเราแลกให้เด้ออ่าเด้อลุงเด้อ 1,000เราได้650,000โดย
เอออันนี้ก่อน
อันเท่าใดหะป้ามาเพิ่นก็เสียเวลามาหาเอานำเท่าใดหะ
เอ้ยป้าบ่ได้เอาดอกค่าไม้ค่ามือนะมีแต่เอาแต่ค่ายาแหละ
ขายยาที่ออกเงินก่อนที่ซื้อมาเนาะ
อืม แม่นแม่น
จั่งใดก็ขอบใจหลายๆเด้อป้าเด้อเนาะ
โดย
อ่าลุงน้อยให้แม่ให้แม่ป้าค่ายาเบิ่งดูหาเท่าใดหะ <laughs> เออเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยมาแต่เวียกบ่ทันเมือเรือนซั้นบ่ป้า
ยัง
อืม
เมื่อแล้วฮอดเดินแล้วก็ส่งลุงให้ลาไปสวนแล้วป้ากลับมา
โดยโดยสองแสน
อืม
โดย อืม เท่าใดหาลุงน้อย
แสนห้าพัน
แสนห้าพันโอ
แสนหาพัน้กะ
โดยโดย
เอาสองแสนเนี่ยแล้ว
สองแสนก็ได้ <laughs> เพิ่นลดให้
อืม
เออขอบใจไป
อืม อืม
โดยจั่งใดเนาะขอบใจหลายๆเด้อป้าเด้อ
อืม โดย
ใจไป
ขอบใจ
ไปจั่งใดก็มีหยังก็โทรเด้อลุงน้อยเด้อค่ำๆ
อืม
โดย
เดี๋ยวสิเอาเบอร์ป้าแก้วให้ เพราะว่า <laughs> คันอันนั้นก็
อืม
เยอะเนาะคันอันนั้นกลางคืนก็พากันมาแล้วเนาะป้าเนาะ
อืมท่าน
เออเบอร์เจ้าก็มีอยู่แล้ว
โอ้
เออน้อยไปซื้อบัตรใส่
อันมื้อนี้นั่น
บ่เอาเบอร์ป้าแก้วมา
เพราะว่าสิอันนั้นแน่มื้อนี้
เอาก็พามีแค่นั้นมัน
เดี๋ยวสิเอาให้จักหน่อยก็ได้หลังคลิป
อันนั้น
อืม
จั่งเอาให้ก็ได้ จั่งใดก็ดีไวๆเด้อป้าเด้อ
โดย
มีหยังก็โทรกลางค่ำกลางคืนก็เดี๋ยวจักหน่อยน้องหม่อมเลาออกมา
โดย
โดยหั้นแหละเนาะอันสุดท้ายนี้นะลุงน้อยเนาะเราก็อยากให้อ่าลุงน้อยเนาะขอบบุญขอบคุณทางแม่ใจดีเด้อลุงน้อยเด้อที่ว่าเพิ่นเอาเงินให้เจ้า3,000บาทเนาะ
โดย เออจะบอกว่า
โดย โดยอาฝากขอบบุญขอบคุณให้เพิ่นแหน่
อ้าวขอบคุญขอบคุณเด้อแม่เด้อที่อยู่ประเทศนอกเนาะได้ซับเออพังไทยได้ซับพันบาทได้ใช้สโลมให้ป้านี่แหละเพิ่นก็ให้ขอให้ป้าอยู่ดีมีแรงเออขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยสุขภาพเข้มแข็งเออ
ฝั่งไทย โดย
คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ
ครับแห้ง
เออ โดย โดยไปเนาะจั่งใดเฮากลับได้บัดนี้ลุงเอ้ยเฮาสิกลับกับป้าแก้วและค่ำเด้อป้าเด้อ
โดย โดย
โดย
จั่งใดก็มีหยังก็โทร
กินได้ข้าวน่ะกับอันนั้นน่ะ
คือแม่ป้าบอกหั้นแหละกินน้ำหลายๆ
โดย
โดย
กินข้าวใส่
โดย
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 ยาอันนี้ก็กินโลดนี่ยาโตอันเช่าสองแรงสองน่ะ
โดย
แนวละสองเม็ดกินโลด
โดย
เออข้อยเบิ่งตำราอยู่นี่ฮู้อยู่
กินข้าวน้ำได้
โดย
กินข้าวนำ
กินข้าววังเบ็ดนี่
กินข้าวก่อน
ตัวนี้ตัวนี้ก็เออ
ต้มข้าวให้เลาก็ได้ลุงน้อยเอ้ย
นี่
อืม
ตัวนี้นะให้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 บ่ให้กายฮอดมื้ออื่นเด้อตัวนี้นะ
หมดมื้อนี้
เออ ให้มันหมดมื้อนี้
น้ำหั้นบ่ป้า
เออเพราะว่าฮอดมื้ออื่นแล้วมันสิเสียคุณเด้
นี่เนาะ เช้าสองแลงสองนี่เด้นี่ฮู้
เออเออ
โดย
แล้วสิให้
เออ
จื่อว่าเพลงเจ้าสองแรงสอง
เพิ่นกิน
อืมเช้าสองเม็ดแลงสองเม็ด
เออ
โดยจื้อแล้วอีแม่จื้อแล้วกินตามมัน
โดย
อืมอืม
นี่แหละเพิ่นว่าก็เฮาฮู้อยู่
และจั่งใดก็ดีเซาไวๆป้าเอ้ย
มีแต่
มื้ออื่นพู้นแหละเราจั่งสิมาหรือว่ามื้อแลงเราจั่งสิมา
นั่นนั่นแหละ อืม
โดย
โดย
โดย โดยป้าจั่งได้กลับเด้อบัดนี้เด้อสบายด
อืม เมื่อีป้าได้บัดนี้
โดย